ปรากฏว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเลยครับ เป็นเรื่องของ mindset ทางเทคโนโลยีว่าผู้คนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับไม่กลัวสุดท้ายผลกำไรต่างกันเป็น 5-10 เท่านะเป็น 10 เท่าก็เจอมาเยอะแล้ว
อ่ะได้
ได้ครับ ทีนี้เรามาดูอีกนิดนึงนะของปีล่าสุดแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ตุ
เป็นยังไงบ้าง
รกีนี่เรียกว่ากลับมา 80% แล้วนะ <laughs> ในปี 2 เดือนแรกนะครับตัวเลข 2 ล้าน
เอ้าเหรอโอ้โห
8แล้วนะตุรกีนะครับประเทศไทยเราทำได้ดีขึ้นนะได้เดือนละ
อืม
200,000นะของเรา
อืม
ยังห่างเขาหลายเท่าอยู่แต่ว่าโอเคเดี๋ยวจะทยอยให้ดีขึ้นนะครับแล้วผมก็
โอเค
ตัวเลขรายวันเข้ามาว่าเดือนวันเข้ามาละ 6-7 พัน 6-7 พันนะครับจากปกติแล้วเข้ามาประมาณ 7-8 หมื่น
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
ล้าน ถึง 100,000 ต่อวันนะครับก็อันนี้เป็นทิศทางที่ดีขึ้นแล้วล่ะนะครับในปีนี้แต่ว่ายังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราเองก็มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าตลาดมีนะถ้ามีคนถามว่าไม่มีนักท่องเที่ยวหรอกไม่ใช่นะครับประเทศอื่นเขาทำได้ทำไมเราจะต้องตั้งตัวเลขให้มันต่ำๆไว้ด้วย
อืม อืมใช่
สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันก็เลยเป็น สิ่งที่มีทั้งเรื่องของนโยบายในการเข้าประเทศนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือผู้ประกอบการนะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะครับทำอย่างไรให้
สำคัญเลย
หาตลาดให้ได้นะครับทำอย่างไรให้มีสินค้าที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้ได้ผลกำไรก็หมายความว่าต้องบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของวันนี้นะครับเอาสไลด์นี้คือเป็นสไลด์ที่เราพูดถึงเรื่องของการ
อือฮึ
transform ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
โอเค
ซึ่งการ transform ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย มันมี2โจทย์นะครับอย่างที่ชรเวชพูดเนาะว่า
อืม ใช่
เราเจอจริงๆเราเจอคลื่น2ใบนะคลื่นพายุ 2
โหมาขนานกันเลย
ลูก ก่อนโควิดเนี่ยจริงๆแล้ว
อ่ะสึนามิทั้งนั้นเลย
ก่อนโควิดเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยท่องเที่ยวประสบภาวะการขาดทุนแล้วนะครับซึ่งไม่ได้เกิดจากโควิดเพราะขาดทุนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนโควิดในจังหวะที่ตัวเลขมันบวกขึ้นนะครับในจังหวะที่เราทำตัวเลขนักท่องเที่ยวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่แตะ40ล้านคนแต่ภายใต้ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดภาวะขาดทุนเพราะว่าผู้ประกอบการตามโลกดิจิทัลไม่ทันเกิดการแข่งขันกันราคา
อืม อืม อืมตรงนี้น่าสนใจอืม
เกิดการแข่งขันกันหาลูกค้าไม่เจอกันนะครับก็เลยต้องแข่งขันกันเรื่องราคาเรื่องต้นทุน
อ๋อโอเค คือแปลว่าคนเข้ามาเยอะตัวเลขอะเยอะจริงแต่ว่ามูลค่าต่อหัว
นะครับ
per head อาจจะไม่ได้ value ที่ได้มันอาจจะแบบไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวที่แบบเฮ้ยสร้างมูลค่าที่แท้จริงคือได้ยอดได้
ใช่ครับ
head count แต่ว่าขาดทุน
ใช่ด้วย
เขาเรียกว่าขาดทุนในแง่ยังไงนะครับ
คือเขาเรียกว่า gross operation profit ต่ำเนาะก็คือสมมติมีเราพูดอย่างคนโรงแรมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับโอเคเรามีจำนวนเขาเรียกว่ารายได้สูงนะครับนักท่องเที่ยวจำนวนรายได้หัวสูงนะครับแต่ว่าเนื่องจากต้นทุนบริหารจัดการไม่ได้ใช่ไหมครับต้องตัดราคากัน
อืมโอเค อ่าโอเค ว้าวงั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้ต้องช่วยผมมองว่าตั้งแต่เริ่ม
นั่นคือ
mindset เลยเดี๋ยวกิติเดี๋ยวอาจจะลองดูว่าเฮ้ย mindset ที่เราจะต้องมีในยุคนี้นะครับภาพในอดีตโอเคมันคืออดีตเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปรับ mindset เพื่อที่จะ go on กันไปในไลฟ์นี้
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าผมอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมา 22 ปีแล้วนะครับทำเรื่องระบบแพลตฟอร์มต่างๆ Operation Marketing Guest Service เราได้เคยทำสำรวจนะครับกับทางผู้ประกอบการโดยตรงเนี่ยนะครับไปถามเขาเลยว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ทำตั้งแต่
อือฮึ ว้าว
5 ปีที่แล้วนะครับเราพบตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจก็คือว่ามันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยกำไรฉันเนี่ย
อืม อืม
50% นะ gross operation profit 50% นะครับ
อืม อืม
รายได้ดีมากมาทำอะไรตอนนี้ยุ่งมากเลย occupancy ก็สูงกำไรก็สูงนี่คือคนกลุ่มที่1นะครับผมเองส่งคน
โอเค ยังไม่อยากคุยใดๆ
ไม่มีเวลาคุยอีกคนนึงนั่งอยู่โรงแรมข้างๆกันนะครับเกาะเดียวกันนะโรงแรมติดกันเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม อืม
ผู้จัดการผม report มาบอกว่าโอ้โหกำไรGOP เขาเรียก Gross Operation Profit เนี่ย 10% นะครับ
อืม
ทำไปทำมามีแววว่าจะขาดทุนแต่ยังกำไรอยู่นะยังกำไรอยู่นะครับโอ้ตัวเลขไปมาเนี่ยรายได้ก็ลดลงสัก 15% จากปีที่แล้วต้นทุนสูงขึ้น 10% พอมาดูตัวเลขผลิตบนระบบบัญชีด้วยนะครับผมก็เฮ้ยเอ๊ะไอคนเจ้าหน้าที่ผู้จัดการที่ไปรายงานไปสำรวจเนี่ยโม้หรือเปล่า
อืม
<laughs> ต้องบอกก่อน
เออ
ตัวเลขตรงกันข้ามขนาด
อยู่ติดกันด้วยอีกคนหนึ่งได้50อีกคนหนึ่งได้10เกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ย
Bottom line เนี่ย bottom line กำไรเนี่ยห่างกัน10เท่า
อืม
พอรายได้มันต่างกันนะต้นทุนต่างกัน bottom line ต่างกัน10เท่าผมก็เลยโทรไปเช็คเองเลยว่าเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
ปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ได้กำไรเยอะอะไรที่ทำให้รู้สึกได้กำไรน้อยรายได้น้อยต้นทุนสูงปรากฏว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเลยครับเป็นเรื่องของ mindset
อืม อ้าวเหรอโอ้โฮสุดยอดอา
เป็นเรื่องของ mindset ทางเทคโนโลยีว่าผู้บริหารเนี่ยเขามี mindset ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในอุตสาหกรรมของเขาในธุรกิจของเขา
อืม
หรือเปล่า นะครับอันนี้เลยเห็นได้ชัดเลยว่าผมพูดทุกเวทีแล้วว่าอันนี้คือตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นจริงเห็นหลักฐานจริงว่าคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับไม่กลัวนะครับกับคนที่กลัวบอกว่ามันไม่จำเป็นหรืออะไรต่างๆมี mindset ที่ไม่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยสุดท้ายผลกำไรต่างกันเป็น 5-10 เท่านะเป็น10 เท่าก็เจอมาเยอะแล้วนะครับผมเองผมโรงแรมก็
คือ แปลว่า แปลว่าบริษัทที่2เขากลัวเหรอหรือเขาอะไรอะทำไมเขาไม่นำมาใช้เขาไม่รู้หรือกลัวหรือว่าเฮ้ย10%ก็พอได้
ผม
<chuckles> ไม่รู้
ต้องบอกว่ามันก็จะมีทั้งรู้สึกว่าความกลัวเทคโนโลยีมี mindset อันที่1นะครับอันที่2รู้สึกว่ามันยาก
อืมโอเค mindset นี้สำคัญเลยครับไปต่อยากเลยอืม
ที่3 รู้สึกว่ามันแพง รู้สึกว่ากลัวนะมันยากมันแพง มันไม่จำเป็นนี่คือ mindset หลักๆที่เจอนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ในยุคช่วงโควิด2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อาโอเค อือฮึๆ
mindset นี้เริ่มเปลี่ยนนะหลายๆคนรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันง่ายใช่ไหมครับเทคโนโลยีมันถูกลงนะ
อืม อาใช่ เดี๋ยวนี้ง่ายมาก
ก็เลยในอดีตที่เราคุยมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วตอนที่ผมรู้สึกมันเกิดเรื่องของ disruption ของเทคโนโลยีละนะครับมันก็เลยทำให้คนกลายเป็นแบ่งเป็น2ประเภทเลยคือคนใช้เป็นกับใช้ไม่เป็นกำไรต่าง
อือฮึๆ อือฮึใช้เป็นใช้ไม่เป็น
ต่างกันแบบฉีกเลยเป็นตัว
โอ้โห
K เลยนะครับ
อืม
ทีนี้พอมาเจอโควิดนะครับพอมาเจอโควิดปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นการ disrupt อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งโควิดมันทำให้เกิด 2 อย่าง ก็คือทำให้ digital disruption เกิดขึ้นเร็วขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นนะครับคือถ้าใช้ไม่เป็นนี่ไม่ต้องพูดถึงละไม่รอดครับแต่คนที่ใช้เป็นเนี่ยยังหลายๆคนยัง
อืม ไม่รอด
occupancy 80-90% อยู่เลยนะยังมีอยู่เยอะนะครับคนที่ใช้ไม่เป็นปิดไปเลยตอนนี้ปิดไปเลยนะครับ
โอเค ใช่ใช่โอเคแต่ว่าโควิดกับดิจิตอลเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนเป็นเหมือนตัวจุดชนวนเนาะเป็นสารเร่งบางอย่างที่ทำให้บางธุรกิจพุ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามีพุ่งแบบพุ่งทะยานเลยนะครับด้วยดิจิตอลเฮ้ยด้วย disruption คู่แข่งล้มตายเขาอยู่ได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายองค์กรที่แบบเฮ้ยแต่ก่อนประชุมเฮ้ย work from home คืออะไรวะทำไมต้อง work from home เฮ้ย online meeting เฮ้ย Zoom Team ใช้ยังไงวะมันต้องใช้เหรอเฮ้ยแต่ตอนนี้ใช้กันได้สบายมากเรียนแบบ live classroom ไม่เป็นไรเราอยู่ห่างกันสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าอ๋อตรงเนี้ยมันมี 2 เรื่องนะคือเรื่อง Digital Disruption กับ COVID Disruption มันก็ทำ
สึนามิคู่
ให้พฤติกรรมนักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับความสนใจของนักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปพฤติกรรมคือพฤติกรรมเชิงการตลาดนะครับว่าการค้นหาการจองการแชร์การทำอะไรต่างๆเปลี่ยนไปนะครับส่วนความสนใจในเชิงของสินค้าและบริการก็เปลี่ยนไป
อืม เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ ถ้าใช่ผมฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามเนื้อหาดีๆกับ YouTube ของ 9Expert นะครับ โดยการกด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆกับเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ